โอ้มีคนร้องเพลงมวนปานนั้นเนาะ อีแม่มานำบ่นี่
มาค่ะ
ไหนล่ะคุณแม่อยู่ไหนล่ะเสียแม่ขึ้นมาลองนี่
นี่ค่ะ
โอ้เดี๋ยว ถ่ายแล้วถ่ายอีกคุณแม่ร้องเพลงเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
มีเราคนเดียว
ค่ะ
คือพาเราพาก่อแต่ตัว <laughs> ขอให้ไปถึงดวงดาวนะเอาอีกจังเพลงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเป็นเพลงของตัวเองนี่แหละค่ะคุณครูไพบูลย์แต่งให้ค่ะ
แต่งเพลงก็เป็นตีนี่ นะ เอาลองฟังด้วยฟังเพลงครูไพบูลย์ด้วยเป็นแต่ไปฮอดใส่บอครูไพบูลย์นี่เก่งนะ เป็นวรรณกรรมเป็นผู้ที่มีแต่งหนังสือผู้ที่เป็นนักร้อง ทำได้ทุกเรื่องครูไพบูลย์น่ะ ทำไม่ได้เรื่องเดียว เอาเพลงอย่างนี้ล่ะ
เพลงผู้สาวโสดค่ะ
ผู้สาวโสด
ค่ะ
เรียนอยู่ม.2 นะ
ค่ะ
คุณครูไพบูลย์แสงเดือนครับเป็นผู้ประพันธ์เพลงนี้ครับ
เป็นแค่ผู้สาวเทบ้านมีบุญมีงานบ้านใด เฮาก็ไปเพิ่มสีสันในงาน แก่งผู้สาวข้ามวนส่วนกันจ้องนานเต้นหอดใส่หอดกันมักมวนลาย ผู้ใดสิว่าจังใด เฮาก็บ่เคยแค่แล้วแต่ เอาที่สบายใจ บ่ผิดบ่ผ่านคนอื่นมวนซื่นไปตามสไตล์เราอยากก็บ่เคยไกลแต่ใจนี้มันมีไฟ โสดอยู่ได้ ยังบ่มีไผมาจีบย้อนสไตล์ชีวิตบ่ดีคือไผ เสื้อยืดส่งยีนขาดเขาบ่สูงบ่ขาวบ่ใหญ่กับขีบสั้นเอาคู่ใจ กับมอเตอร์ไซค์ห่างห่าง ขอบคุณค่ะ